แกะกรอบ นางกวัก ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผม ตอนนี้ผมได้แกะกรอบแล้วแต่ก่อนมันเป็นกรอบอย่างนี้นะเพื่อนๆนะมันอยู่ในพลาสติกเห็นไหม จะไม่สวยอย่างเงี้ยเห็นไหมจะเป็นรอยเป็นอะไรไปหมด เพราะผ่านกาลเวลาอันนี้ปี 2517นะเพื่อนอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยอันนี้ผมแกะมา เป็นเนื้อทองคำเพื่อนๆเนี่ยเนื้อทองคำ หลวงปู่ทิมนะวัดละหารไร่จังหวัดระยองเพื่อนๆเนี่ยผมแกะมาแล้ว นี่ด้านหลังนะเพื่อนๆนะด้านหลัง อันนี้ด้านใต้ฐาน อันนี้ด้านหน้าครับผมแกะมาเรียบร้อยแล้วกรอบพอแกะมาเห็นไหมครับสวยเลยแล้วเพื่อนๆเอาไปใส่กรอบทองได้เลยนะครับ นี่ใครเอามา ใครสนใจก็เช่านะครับผมตรงนี้ก็คือ นางกวักเนี่ยก็คือ สรรพคุณนะเพื่อนๆนะสรรพคุณพุทธคุณก็คือ ถ้าเป็นผู้หญิงส่วนมากจะเป็นผู้หญิงใส่ ผู้หญิงใส่ก็คือเจรจาในเรื่องหน้าที่การงานนะเพื่อนๆนะไปอยู่ต่างประเทศ ไปทำมาหากินหรือ คุณจะไปเดินไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืน ไปเที่ยวผับเที่ยวเธค เพื่อไปเจอสายฝอ หรือผู้ชายที่มีฐานะดีๆที่อยู่ในเมืองไทยเพื่อนๆต้องใส่ว่านนางกวักนะครับผมหรือว่าทำมาค้าขายแม่ค้าพ่อค้านักธุรกิจ แล้วก็ใช้ตรงนี้ว่านนาง เป็นนางกวักนะครับ ของหลวงปู่ทิมเพราะจะกวักเรียกเงินเพื่อนๆกวักเรียกเงินเรียกผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยที่มีฐานะดีๆนะเพื่อนๆนะ นี่เนื้อทองคำ นี่ผมแกะมาแล้วเห็นไหมสวยสวยเลย เนี่ยเห็นไหมครับ สวยสวยมากข้างในก็ไม่เคยแกะเลยเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งแกะครั้งแรกในชีวิตเลยตั้งแต่ปี 2517วัดละหารไร่ของหลวงปู่ทิมนะเพื่อนอันองค์เล็กๆเพื่อนๆเหมือนเม็ดมะขามอ่ะเหมือนใบมะขามอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นนะ ของหลวงปู่ทิมครับนี่ ปึ๊บปึ๊บอันนี้อยู่ในกรอบพออยู่ในกรอบเห็นไหม เลยดูไม่สวยพอดูไม่สวยคนไม่กดไลค์ให้ผมเลยพอแกะออกมาเห็นนะคนละเรื่องกันเพื่อนๆนี่พอผ่านพลาสติก คือคนเราเนี่ยต้องดูเนื้อข้างในเนื้อเพื่อนนะ ดูเผินๆข้างนอกมันก็ดูไม่สวย เห็นไหมเงาะพอถอดรูปออกมาเป็นไงล่ะ สวยแจ่มเลยเนื้อทองคำเพื่อนๆนี่ ทำมาค้าขาย ผู้หญิงไปทำงานต่างประเทศนะเพื่อนๆนะ